สวัสดีครับ การบันทึกรายการค้าวันที่ 31 มกราคมนะครับ ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้ 4 โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดครับ โดยเข้าที่ระบบบัญชีเยกประเภท ที่ปุ่ม Workflow นะครับ เลื่อนลงรายวันนะครับ Voucher เลือกนะครับเป็นบัญชีสมุดรายวันทั่วไปนะครับ หรือว่า GJ นะครับ กดปุ่ม F3 นะครับ เพื่อเพิ่ม วันที่ลงบัญชีนะครับ วันที่ 31 นะครับทับ01/54 นะครับ ให้นะครับกดจุดแล้วกดจุดนะครับ แล้วก็เลือกรายการปิดบัญชีนะครับ กด C ครับ กรุณาใส่เดือนนะครับ เราต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน 01/254 นะครับกดปุ่มโอเค แล้วก็ระบบก็จะขึ้นมาว่าให้ปิดบัญชีอะไรบ้างนะครับ เลือกปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับ แบบ Periodic นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณค่านะครับ การคำนวณนะครับ โปรแกรมคำนวณขึ้นมาว่า เดบิตปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนะครับ เข้าบัญชีต้นทุนขายนะครับ 150,500 บาทนะครับ เครดิตนะครับ ปิดบัญชีสินค้า ต้นงวดนะครับ เป็นอันนี้คือรายละเอียดนะครับ เมื่อเราทำการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม F10 นะครับ เพื่อทำการบันทึก ระบบขึ้นมาว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะครับ กดปุ่ม yes นะครับ เมื่อปิดบัญชีเสร็จแล้วนะครับกดปุ่ม escape เพื่อออกจากรายการนะครับ ต้องการแก้ไขหรือไม่กด yes นะครับ ในหน้าของการบันทึกรายวันนะครับ ก็จะขึ้นมาว่าวันที่ 31/01/54 นะครับ เป็นการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับ ไปบัญชีต้นทุนขายนะครับ เมื่อปิดบัญชีเสร็จแล้วนะครับกดปุ่ม escape ครับ กดปุ่ม cancel นะครับ